เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแอนครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณแอนเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนในช่วงสมัยที่คุณแอนเธอยังเรียนอยู่ ตอนที่ผมคุยกับคุณแอนนะครับคุณผู้ฟังผมก็ลืมถามไปว่าตอนที่เกิดเรื่องที่คุณแอนบอกว่าเธอเรียนอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมหรือว่าเรียนอยู่มหาลัย คือแบบนี้ครับในทุกเช้าตอนที่คุณแอนเธอจะไปเรียนปกติแล้วคุณแอนเธอจะไปกับคุณพ่อ คือคุณพ่อคุณแอนจะไปส่ง แล้วก็ขับรถต่อไปที่ทำงาน โดยที่ในตอนเย็นถ้าเกิดว่าคุณแอนเลิกเรียนเร็ว คุณแอนก็จะมานั่งรอคุณพ่อ หรือว่าถ้าคุณพ่อเลิกงานเร็วกว่า คุณพ่อก็จะมารอรับคุณแอน ชีวิตของคุณแอนก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้เนี่ยแหละครับ ก็คือไปกลับระหว่างบ้านกับที่เรียน แต่แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่ทำงานของพ่อคุณแอนเขาดันมีสาขาใหม่ที่เปิดที่ชลบุรี ด้วยความที่พ่อของคุณแอนเป็นผู้จัดการสาขาครับ เวลาบริษัทที่พ่อคุณแอนทำงานมีสาขาเปิดใหม่ พ่อของคุณแอนก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายไปทำงานที่สาขาใหม่ชั่วคราว แล้วแต่นะครับว่าจะไปนานแค่ไหน อยู่ที่ผู้จัดการของสาขาใหม่ที่เปิดเนี่ยเป็นงานเร็วหรือช้า แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็จะต้องมีสองสัปดาห์เป็นอย่างต่ำ และด้วยเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับ ในช่วงที่พ่อคุณแอนไปทำงานที่สาขาใหม่ ตัวคุณแอนก็เลยจำเป็นจะต้องไปเรียนเอง โดยที่ไม่มีพ่อไปรับไปส่ง คุณแอนเขาเล่าให้ผมฟังว่าจากบ้านของเธอไปยังที่เรียน ถ้าหากว่านั่งรถโดยสารประจำทางอย่างเดียวครับ จริงๆแล้วมันก็นั่งได้แหละ เพียงแต่ว่ามันต้องนั่งหลายต่อไปหน่อย และด้วยความที่บ้านของคุณแอนอยู่ใกล้สถานีรถไฟ ตัวเธอก็เลยคิดว่าตลอดระยะเวลาที่พ่อไม่ได้ไปรับไปส่ง คุณแอนจะใช้รถไฟเนี่ยแหละในการเดินทางไปที่เรียน หลังจากนี้ผมขอเรียกว่าโรงเรียนแล้วกันนะครับ หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง ผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องของคุณแอนเนี่ยเป็นโรงเรียนหรือว่ามหาลัย ที่ต่างว่าเป็นโรงเรียนแล้วกัน และจากที่ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังก่อนหน้านี้ การที่คุณแอนจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถไฟ มันก็น่าจะดูเป็นตัวเลือกที่สะดวกที่สุด ตัวเธอก็เลยวางแผนเอาไว้ครับ ว่าจะขึ้นรถไฟในช่วงเที่ยวตีห้าห้าสิบ เพราะว่าถ้าขึ้นรถไฟเร็วกว่านั้น ฟ้ามันก็ยังจะมืดอยู่ พูดตามตรงก็คือสถานีรถไฟก่อนช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมันน่าจะอันตรายนั่นแหละครับ คุณแอนเธอก็เลยเลือกเดินทางในช่วงฟ้าสางแทน และหลังจากที่ขึ้นรถไฟแล้ว ตัวเธอก็จะนั่งยาวๆไปจนถึงสถานีปลายทาง การเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ซึ่งพอคุณแอนเธอถึงปลายทาง ตัวเธอก็ต้องลงแล้วก็ต่อรถเมล์อีกต่อหนึ่งเพื่อไปที่โรงเรียน และไอ้เส้นทางรถไฟต่อด้วยรถเมล์เนี่ยแหละครับ มันเป็นเส้นทางที่คุณแอนจะต้องใช้ทุกวันในช่วงที่พ่อไปทำงานต่างสาขา คุณแอนเธอบอกว่ารถไฟในช่วงตีห้าห้าสิบเนี่ยมันถือว่ามันเป็นช่วง prime time ของรถไฟเลยก็ว่าได้ มันเป็นช่วงเช้าที่คนกลับมาจากตลาดกัน ช่วงนั้นครับมันทำให้ที่รถไฟมีผู้โดยสารหลากหลายประเภทมาใช้บริการ ทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องตื่นเช้าไปขายของ เด็กนักเรียนแบบคุณแอนที่ต้องเดินทางไปโรงเรียน รวมไปถึงพนักงานบริษัท หรือแม้แต่คนไร้บ้าน บางครั้งก็มีเหมือนกันนะครับที่มีคนสติไม่ดีแอบขึ้นรถไฟมา แต่พอเจ้าหน้าที่รถไฟเห็น เจ้าหน้าที่รถไฟก็จะไล่ลงสถานีต่อไป โดยหลังจากที่คุณแอนเดินทางโดยสารด้วยรถไฟหลายครั้ง มันก็เลยทำให้ตัวเธอคุ้นหน้าคุ้นตากับผู้โดยสารที่ใช้รถไฟรอบเดียวกับเธอหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงยายคนหนึ่ง ยายคนนี้ครับ ยายแกน่าจะอายุราวๆประมาณ เจ็ดสิบ หรือไม่ก็ แปดสิบ ปีได้ คุณแอนเธอจำได้ว่าคุณแอนเห็นยายคนนี้แกขึ้นรถไฟหลังจากสถานีของคุณแอนประมาณ สอง หรือไม่ก็ สาม สถานีเนี่ยแหละ และตัวเธอก็มักจะเจอยายคนนี้บ่อยๆ ยายแกเป็นแม่ค้าขายขนมข้าวเกรียบ และทุกครั้งที่ยายแกขึ้นรถไฟมาครับ ยายแกก็จะหิ้วถุงข้าวเกรียบขนาดใหญ่ แล้วก็เดินยิ้มแย้มแจ่มใสมาตลอดทาง และก็บ่อยครั้งที่คุณแอนอุดหนุนขนมข้าวเกรียบของยายแก จนกระทั่งเวลาผ่านไป ช่วงนั้นครับมันเป็นช่วงสงกรานต์ที่โรงเรียนหยุดยาว คุณแอนเองก็ไม่ได้ไปเรียนเลย และก็ไม่ได้ใช้รถไฟเกือบอาทิตย์ด้วย มันประจวบเหมาะกับว่างานที่สาขาใหม่ของพ่อคุณแอนมีปัญหา พ่อเขาก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่สาขานั้นยาวต่อ คืออยู่ต่ออีกเป็นสัปดาห์สัปดาห์ หรืออย่างช้าหน่อยก็น่าจะอีกหลายเดือนเลย พ่อเขาให้เหตุผลครับว่าผู้จัดการสาขาใหม่ที่มาฝึกงาน ฝึกงานได้ครึ่งๆกลางๆ เขาก็ขอลาออก เพราะว่าเขาคิดว่าตัวเขาเองทำไม่ไหว หวยมันก็เลยมาออกที่พ่อคุณแอนเนี่ยแหละ ต้องคุมสาขาแทน ต้องอยู่คุมจนกว่าบริษัทจะได้พนักงานใหม่มาแทนที่ โดยที่พอหลังสงกรานต์ครับ คุณแอนเองก็กลับมาโดยสารด้วยรถไฟอีกครั้ง แล้วในวันนั้นวันแรกที่กลับมาขึ้นรถไฟ คุณแอนก็เจอยายขายข้าวเกรียบเหมือนเดิม ยายแกขึ้นมาบนรถพร้อมกับหิ้วของพรุงพรัง ก่อนที่จะนั่งลงตรงที่นั่งประจำของแก ซึ่งในสถานีต่างๆที่รถไฟวิ่งผ่าน มันก็มีผู้โดยสารทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ จนที่นั่งเต็มไปหมด และคนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องยืนตามทางเดินกัน แต่สิ่งที่มันน่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ คือที่นั่งข้างๆของยายขายข้าวเกรียบที่คุณแอนเห็น ที่นั่งข้างยายแกมันดันมีแต่ความว่างเปล่า กลับกันที่นั่งโดยรอบที่ยายแกนั่งดันเต็มไปหมด มันเหมือนกับว่ามันไม่มีใครยอมลงไปนั่งข้างๆยายแกเลย ในตอนแรกที่คุณแอนเห็นคุณแอนเธอก็คิดนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ายายแกหิ้วของพลุงพลังหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คนอื่นไม่สะดวกที่จะนั่ง แต่พอมองดีๆ คุณแอนก็ดันเห็นว่าของที่ยายแกถือมาเนี่ย ยายแกเอามาวางไว้บนพื้นอย่างเรียบร้อย คือไม่ได้เกะกะ ไม่ได้เอาไปไว้บนที่นั่งเลย คุณแอนในตอนนั้นด้วยความรู้สึกที่เธอง่วงเธอก็เลยหลับตาพักสายตาไป ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือรถไฟวิ่งมาถึงสถานีปลายทางแล้วผู้โดยสารคนอื่นๆก็ทยอยลงจากรถ แล้วในตอนที่คุณแอนลืมตาขึ้นมาที่ปลายทางเนี่ยแหละ ยายแกก็ไม่อยู่ตรงหน้าคุณแอนแล้วด้วย คุณแอนเองในตอนนั้นก็ไม่ได้มีเวลาคิดอะไรเยอะหรอกครับพอรถไฟมาถึงปลายทางตัวเธอก็ต้องรีบลงเพื่อที่จะไปต่อรถเมล์ต่อ และด้วยความเร่งรีบในช่วงเวลาคับขันแบบนั้นคุณแอนเธอก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องของยายแกอีก จนกระทั่งเวลาผ่านไป คุณแอนเธอก็ใช้บริการรถไฟเดินทางไปโรงเรียนทุกวันตามปกติเนี่ยแหละครับ โดยที่ในวันหนึ่งตัวเธอก็โชคดีได้นั่งติดริมหน้าต่างได้นั่งมองวิวริมทางสลับกับนั่งเล่นมือถือเพื่อฆ่าเวลา ในวันนั้นรถไฟคนค่อนข้างจะเยอะครับมีผู้โดยสารนั่งแน่นอยู่เต็มขบวน ซึ่งที่นั่งของรถไฟขบวนที่คุณแอนนั่งมันจะเป็นที่นั่งที่ถูกออกแบบมาให้ผู้โดยสารทั้งสองฝั่งนั่งหันหน้าเข้าหากัน ในวันนั้นฝั่งตรงข้ามคุณแอนมีคุณลุงคนหนึ่ง ลุงแกน่าจะอายุราวๆประมาณห้าสิบปีได้แกนั่งนอนหลับแล้วก็เอาหัวพิงกระจกเอาไว้ ซึ่งในขณะที่คุณแอนกำลังนั่งมองตรงไปที่ลุงแกแกก็ยังคงหลับสนิทหลับแบบไม่รู้เรื่องเลย แต่จู่ๆไม่นานนักคุณแอนเธอก็สังเกตเห็นว่ามันมีเงากลมๆเป็นเงาลักษณะหน้าตาคล้ายกับคน ค่อยๆโผล่หัวออกมาจากด้านหลังของลุงแก เงาที่ว่านี้มันค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดจนคุณแอนต้องค่อยๆเพ่งมองให้ชัดขึ้นคือพยายามดูนั่นแหละครับว่ามันคืออะไร โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นพอเงามันขึ้นมาเป็นรูปร่างของหัวคน คุณแอนเธอดันเห็นว่าเงานั้นมันดันมีตามีจมูกมีปากแล้วก็ลืมตาพลึบขึ้นมามองหน้าคุณแอน ทันทีที่คุณแอนเธอเห็นแบบนั้นเธอก็รู้สึกเย็นวูบไปทั้งตัวในตอนนั้นสติแทบจะหลุดไปเลย และตัวเธอก็ไม่ทันสังเกตด้วยว่าเงาที่เธอเห็นมันเป็นเงาของผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าทันทีที่คุณแอนเห็นเธอก็รีบหันซ้ายหลบหน้าแล้วก็มองออกไปทางหน้าต่าง คือพยายามตั้งสติแล้วก็ทำใจอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งรถไฟจอดเทียบที่สถานี ลุงคนที่นั่งตรงหน้าคุณแอนก็ตื่นแล้วก็ลงจากรถไฟไปเลย คือเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ และจากที่คุณแอนเธอสังเกตอาการของคนรอบตัว มันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีใครเห็นแบบเดียวกับคุณแอนเลยคือถ้ามันมีคนเห็นเนี่ยถ้ามันมีภาพมีเงาลืมตาขึ้นมาได้แบบนั้นอย่างน้อยที่สุดคนที่อยู่รอบๆนั้นน่าจะตกใจหรือไม่ก็ต้องมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี่เปล่าเลยครับเหมือนไอ้เงาที่ว่านี้มันค่อยๆโผล่พ้นผู้ชายคนนั้นขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจมองมาทางคุณแอน โดยหลังจากที่รถไฟจอดเทียบที่ชานชาลาแล้ว คุณแอนเองก็รีบหยิบกระเป๋านักเรียนแล้วก็เดินลงรถไฟไป ซึ่งในขณะที่ตัวเธอเดินลงจากรถไฟ มันพอดีกับว่าคุณแอนต้องเดินผ่านผู้หญิงวัยกลางคนกลุ่มหนึ่ง ผู้หญิงกลุ่มนั้นเขากำลังยืนล้อมกันอยู่ตรงมุมทางเดิน ท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังคุยกันเรื่องอะไรสักอย่าง คุณแอนเองก็ไม่ได้สนใจนะครับในตอนแรก จนกระทั่งเธอเผลอไปได้ยินคำหนึ่งที่ผู้หญิงในกลุ่มพูดแทรกขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นเขาพูดว่ายายขายข้าวเกรียบ จากใจความที่คุณแอนได้ยินเพียงนิดหน่อย คุณแอนเธอก็รู้ได้ในทันทีครับ ว่าคนพวกนั้นพูดถึงยายขายข้าวเกรียบที่คุณแอนชอบอุดหนุนยายแก มันเหมือนกับว่าผู้หญิงในกลุ่มนั้นเขากำลังเมาส์กัน กำลังพูดถึงยายขายข้าวเกรียบ พูดถึงอุบัติเหตุในช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมา เขาพูดกันว่ายายขายข้าวเกรียบถูกรถชน แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย ซึ่งทันทีที่คุณแอนได้ยินแบบนั้นครับ สิ่งแรกเลยก็คือเธอช็อก ช็อกแรกก็คือจู่ๆยายที่เพิ่งเห็นหน้ากันไม่นานมาเสียชีวิตกระทันหัน คุณแอนเพิ่งจะเห็นยายแกเมื่อไม่กี่วันก่อน หลังจากที่แกเพิ่งจะตายไป เรื่องก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังไงครับ เรื่องที่คุณแอนเห็นยายแกนั่งที่เบาะรถไฟ แต่ว่าข้างๆยายแกดันไม่มีคนนั่ง ในช่วงเวลาที่คุณแอนเห็นยายครั้งล่าสุด มันคือช่วงหลังสงกรานต์ และถ้าคุณแอนเห็นยายแกช่วงหลังสงกรานต์ มันก็แปลว่าสิ่งที่คุณแอนเห็น นั่นก็คือวิญญาณของยายแก เพราะว่าจากที่กลุ่มป้าๆเขากำลังเมาส์กัน ป้าในกลุ่มที่กำลังพูด ป้าแกบอกว่ายายแกเสียช่วงสงกรานต์ คุณแอนเธอก็เลยมั่นใจว่าสิ่งที่เธอเห็นก่อนหน้านี้น่าจะเป็นวิญญาณของยายขายข้าวเกรียบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ในช่วงเย็นของวันนั้น เรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับยายขายข้าวเกรียบก็ดันมาเข้าหูคุณแอนในช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่ง ในตอนกลับบ้านครับ คุณแอนก็ใช้ชีวิตตามกิจวัตรประจำวันของเธอปกตินั่นแหละ ก็คือขึ้นรถไฟกลับบ้าน คือที่รถไฟก็จะมีผู้โดยสารมากมายหลายคนเต็มรถไฟไปหมด หนึ่งในนั้นก็จะมีกลุ่มป้าหน้าตาเดิมๆ ป้าที่เจอหน้ากันบนรถไฟบ่อยๆ พอเห็นหน้าคุณแอน ป้าแกก็เดินมาหาแล้วก็มานั่งด้วย เหมือนกับว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เจอกันบ่อย แต่ก็ไม่ได้รู้จักชื่อไม่ได้อะไรกันนะครับ ป้าแกมานั่งที่นั่งตรงข้ามคุณแอน แล้วก็ถามคุณแอนว่าคุณแอนรู้เรื่องของยายขายข้าวเกรียบหรือยัง ในตอนนั้นคุณแอนเองก็ได้แต่พยักหน้า แล้วก็บอกป้าแกไปว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเยอะ รู้แค่ว่ายายแกเสียแล้วแค่นั้นเอง ซึ่งพอคุณแอนพูดเพียงเท่านี้ครับ ป้าคนที่ว่านี้ก็ร่ายยาวเลย ป้าแกบอกว่าตั้งแต่ยายขายข้าวเกรียบจากไป เรื่องราวแปลกๆบนรถไฟในช่วงที่หนูไม่ได้ขึ้นมามีอีกเยอะแยะไปหมด ป้าเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายวันก่อน ป้าเนี่ยแหละอยู่ในเหตุการณ์ด้วย คือในเย็นเหมือนช่วงเวลานั้นที่คุณแอนคุยกับป้าแกนั่นแหละครับ ผู้โดยสารก็เต็มรถไฟไปหมด มันมีผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งแล้วก็หลับ แต่ว่าอยู่ๆในขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง ผู้โดยสารคนนั้นที่กำลังนั่งหลับ แกก็ลุกพรวดขึ้นมายืน แล้วก็ตะโกนเสียงดังว่าขโมย ขโมย ขโมย พูดอยู่แบบนี้ครับ พอพูดจบ แกก็ลงไปนั่งแล้วก็ฟุบตัวหลับต่อ ซึ่งหลังจากที่ผู้โดยสารคนนั้นพูด สายตาทุกคู่ของผู้โดยสารบนตู้รถไฟตู้นั้นก็หันไปมองที่ชายคนหนึ่ง ชายคนที่นั่งที่นั่งตรงข้ามของคนที่ลุกขึ้นมาตะโกนพูดเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งพอทุกสายตามองไปที่ชายคนนั้น ชายคนนั้นก็มีท่าทางเลิกลักกรอกตาไปกรอกตามา คือดูรู้เลยครับว่าเป็นขโมยจริงๆ จนท้ายที่สุดพอมีคนถามผู้ชายคนนั้นว่าเป็นขโมยจริงๆหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นก็เลิกลักเตรียมวิ่งหนีทันที แต่มันก็วิ่งไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ารถไฟกำลังวิ่งอยู่ สรุปแล้วก็คือพอรถไฟจอดที่สถานี พอเจ้าหน้าที่เดินมาค้นตัวผู้ชายคนที่ว่านี้ ก็เจอกระเป๋าตังค์ของผู้เสียหายอยู่ที่ตัวของผู้ชายคนนี้จริงๆ แต่ที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ คือผู้เสียหายที่อยู่ๆลุกขึ้นมาตะโกนว่าขโมยเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาลุกขึ้นมาตอนไหน และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาตะโกนทำไม ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็นอนหลับอยู่ โดยผู้ชายคนที่ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพนะครับ ว่าเขาอาศัยช่วงที่ผู้โดยสารคนนั้นหลับนั่นแหละ ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าสะพายของผู้โดยสารคนนั้น โดยที่หลังจากเอากระเป๋าสตางค์ไปแล้ว จู่ๆผู้โดยสารคนนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมาร้องตะโกนว่าเขาเป็นขโมย ตะโกนทั้งๆที่ผู้โดยสารคนนั้นก็ยังหลับตาอยู่ ไม่ได้มองเห็นโจรตอนขโมยเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจากเรื่องราวนี้ที่ป้าแกเล่าให้คุณแอนฟัง ป้าแกยังบอกอีกนะครับ ว่าถ้าตามความเข้าใจของป้านะ การที่ผู้โดยสารคนนั้นลุกขึ้นมาตะโกนร้องเรียกขโมย ป้าคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของยายขายข้าวเกรียบเข้าสิงแน่นอน เหมือนกับว่ายายแกมาสิง แล้วก็ยายแกร้องตะโกนช่วยจับโจรนั่นแหละ ซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้ที่คุณแอนได้ยินจากป้าคนนั้น ตัวคุณแอนเองก็ชั่งใจนะครับ ว่าเรื่องที่ป้าแกเล่าให้ฟังเนี่ยป้าแกโม้หรือเปล่า อยู่ๆยายขายข้าวเกรียบแกจะตาย แล้วก็มาสิงคนในรถไฟเพื่อช่วยจับโจรเนี่ยนะ คือมันไม่ค่อย make sense ครับ คุณแอนเธอบอกว่าจริงๆคุณแอนเธอเชื่อนะ ว่าคนที่ตายไปแล้วน่าจะไปสวรรค์หรือไม่ก็ไปนรกอะไรก็แล้วแต่ แต่นี่ยายแกตายไปแล้ว แกดันมาสิงคนในรถไฟ คุณแอนเองเธอก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ จนกระทั่งหลังจากวันนั้นครับ เรื่องราวของยายขายข้าวเกรียบที่สถานีรถไฟหลอนราชบุรีมันก็เกิดขึ้นกับตัวคุณแอนเอง คุณแอนเธอบอกว่าเธอจำรายละเอียดของคืนวันนั้นไม่ได้นะครับ เธอจำได้เพียงแค่คร่าวๆว่าที่โรงเรียนของเธอมีกิจกรรมใหญ่ กิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ และตัวเธอก็ต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง การเข้าร่วมกิจกรรมในวันนั้นมันก็เลยทำให้คุณแอนต้องใช้พลังงานในร่างกายเยอะพอสมควร แถมกิจกรรมที่โรงเรียนก็เลิกเย็นซะด้วย พอกิจกรรมเลิกเย็น การกลับบ้านมันก็ต้องเย็นตามไป คุณแอนเธอบอกว่าเธอขึ้นรถไฟกลับบ้านในรอบที่ช้ากว่าทุกๆวัน คือช้ากว่าปกติที่เธอเคยนั่งนั่นแหละครับ พอขึ้นไปถึงรถไฟปุ๊บ เธอก็นั่งพิงกระจกแล้วก็หลับยาวเลย อย่างที่ผมบอกไป เนื่องจากวันนั้นเธอใช้พลังงานเยอะ เธอเหนื่อยมาก พอขึ้นรถไฟปุ๊บก็เลยหลับทันที เพียงแต่ว่าหลังจากที่คุณแอนนอนหลับไป ตัวเธอหลับไปได้ไม่นาน คุณแอนดันได้ยินเสียงเหมือนกับว่าที่กระจกข้างรถไฟเนี่ยมันไปฟาดเข้ากับอะไรสักอย่าง มันเหมือนกับมันโดนกิ่งไม้หรือไม่ก็โดนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เคาะอยู่ตลอดเวลา แล้วไอ้เสียงที่มันเคาะดัง มันดันเคาะดังฝั่งคุณแอนด้วย และจากเสียงที่คุณแอนได้ยินอย่างต่อเนื่อง จากที่เธอกำลังหลับ ตัวเธอก็ตื่นขึ้น แล้วก็ค่อยๆลืมตา เพียงแต่ว่าการลืมตาของคุณแอนในตอนนั้น เธอลืมได้เพียงแค่ดวงตา แต่ว่าร่างกายของเธอขยับไม่ได้ ถ้าพูดได้ถูกมันก็คืออาการผีอำนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง การผีอำของคุณแอนบนรถไฟครั้งนั้นมันคือครั้งแรกในชีวิต อีกทั้งตอนเธอลืมตาขึ้นมา สายตาของเธอมันก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยด้วย คือเห็นอยู่แหละครับว่าเธอกำลังนั่งอยู่บนรถไฟ เพียงแต่ว่าภาพบรรยากาศบนรถไฟโดยรอบมันดูมืด มันดูขมุกขมัว คือมันเหมือนกับว่าเธอเห็นไม่ชัด และทันทีที่คุณแอนลืมตาขึ้นมา แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้ ไม่นานนัก มันก็มีมือของใครก็ไม่รู้ ค่อยๆกรีดนิ้วจับกระจกรถไฟ และก็ชะโงกหัวเข้ามาในตู้โดยสารรถไฟ ใบหน้าและดวงตาของคนที่ชะโงกเข้ารถไฟมา คุณแอนเห็นชัดแล้วก็จำได้ ว่ามันคือดวงตาแบบเดียวกันกับเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ดวงตาที่คุณแอนเห็นเป็นเงาอยู่ด้านหลังคุณลุงคนที่เคยนั่งอยู่ตรงข้ามคุณแอนนั่นแหละ ดวงตาของคนที่ว่านี้มันค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็ส่องสายตามองมาทางคุณแอน ในตาของเขาดูขาวโพลน ลูกตาของดวงตาที่ว่านี้มันออกสีแดงดำ เหมือนกับว่ามันเป็นดวงตาช้ำๆที่โดนอะไรหนักๆกระทบเข้าอย่างแรง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ด้วยความที่คุณแอนเธอขยับตัวไม่ได้ เธอทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือลืมตาแล้วก็จ้องมองเงาที่ว่านี้ โดยที่พอคุณแอนจ้องไปเรื่อยๆ รายละเอียดของใบหน้าที่ว่านี้มันก็ค่อยๆชัด จากที่เห็นเพียงแค่ดวงตา เธอก็เห็นริมฝีปาก เห็นจมูก เห็นหู เห็นเส้นผมที่มันค่อยๆยาวและค่อยๆงอก พร้อมกับรอยยิ้มที่มันค่อยๆแสยะขึ้น ก่อนที่ร่างของผู้ชายคนที่ว่านี้จะค่อยๆดันตัวเข้ามาด้านหน้าคุณแอน คือมันเหมือนกับว่าร่างของผู้ชายคนที่ว่านี้เขาค่อยๆปีนไต่มาจากด้านนอกของตู้โดยสารของรถไฟ โดยที่หลังจากนั้นไม่นาน ในจังหวะที่ร่างที่ว่านี้มันกำลังค่อยๆคลืบคลานมาหาคุณแอน จู่ๆเสียงของผู้หญิงปริศนาที่ไหนก็ไม่รู้ก็ตะโกนดังลั่นข้ามหัวคุณแอนมาจากด้านหลัง เสียงที่ว่านี้มันเป็นเสียงของผู้หญิงแก่ๆที่ดูเหมือนว่าเขาจะตะคอกมาอย่างสุดเสียง คุณแอนได้ยินเสียงด้านหลังตะโกนออกมาว่าไป ทันทีที่เสียงตะโกนคำว่าไปดังข้ามหัวคุณแอนมาไอ้ร่างของผู้ชายตรงหน้าที่กำลังคืบคลานมาหาคุณแอนเขาก็พุ่งออกนอกหน้าต่างรถไฟไปทันที มันเหมือนกับว่าเสียงตะโกนจากด้านหลังคุณแอนมาตะโกนไล่ผู้ชายคนที่ว่านี้ให้กระเด็นออกจากรถไป ซึ่งทันทีที่ภาพของชายตรงหน้าคุณแอนกระเด็นออกนอกรถไป ตัวคุณแอนก็ขยับตัวได้แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากภวังค์ทันที และมันก็ประจวบเหมาะนะครับคุณผู้ฟัง ทันทีที่คุณแอนรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง รถไฟก็เทียบชานชาลาพอดีอีก คุณแอนในตอนนั้นที่กำลังใจเต้นรัวแล้วก็มือสั่น ตัวเธอก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ รีบหยิบกระเป๋าแล้วก็โกยสัมภาระทุกอย่างแล้วก็รีบวิ่งลงรถไฟไปเลย โดยในจังหวะที่คุณแอนวิ่งลงจากรถไฟ ตัวเธอก็วิ่งไปคิดไป พยายามคิดครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง หรือว่าเธอนอนหลับแล้วฝันไป และที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ คุณแอนดันได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างแว่วผ่านหูมา มันเป็นเสียงเรียกของใครสักคนหนึ่งที่คุณแอนคิดว่าเธอคุ้นๆ เหมือนกับว่าเธอเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เสียงที่ว่านี้เหมือนเขาพูดมาด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น พูดเหมือนพูดเฉยๆนี่แหละครับ เพียงแต่ว่ามันเสียงดัง คุณแอนได้ยินว่าคนคนนั้นเขาพูดคำว่าหนู เหมือนเขากำลังเรียก เรียกใครสักคน ที่ตัวคุณแอนเองเธอก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเรียกเธอหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ การเรียกแบบนั้นมันทำให้คุณแอนหันหลังกลับไปมองที่รถไฟโดยที่ตัวเธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจ และคุณแอนเธอก็เห็นว่าที่ข้างหน้าต่างของที่นั่งรถไฟที่คุณแอนเพิ่งจะลงมาเมื่อกี้ มันมียายขายข้าวเกรียบกำลังนั่งอยู่ และยายแกก็กำลังส่งยิ้มให้กับคุณแอนด้วย ซึ่งพอคุณแอนเห็นแบบนั้นตัวเธอเองก็ช็อกไปเลย ของที่ถืออยู่ในมือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นสัมภาระอะไรก็แล้วแต่ มันหลุดมือหมดเลยครับ คือเหมือนกับว่ามือไม่มีแรงเลย แล้วคุณแอนเองก็เห็นยายแกยิ้มให้พร้อมกับโบกมือบ๊ายบาย เพียงแต่ว่าไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ตัวคุณแอนเองก็ได้สติ ตัวเธอจึงก้มลงไปเก็บของทุกอย่างที่เธอทำหลุดมือ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยายขายข้าวเกรียบที่คุณแอนเห็นเมื่อกี้นี้ ยายแกก็ไม่อยู่แล้ว และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ฟัง มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสเหมือนกันนะ มันเหมือนกับเป็นความบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่าพอคุณแอนกลับมาถึงบ้านครับ คุณแอนก็เห็นพ่อตัวเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่ ในตอนนั้นคุณแอนเองเธอก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพ่อเขากลับบ้านโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า พ่อเขาให้เหตุผลครับว่าพ่อกลับมาเซอร์ไพรส์ แล้วหลังจากวันนี้ไปพ่อก็ไม่ต้องไปทำงานที่สาขาใหม่แล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่สาขาใหม่มีพนักงานมาแทนแล้ว และงานที่สาขาใหม่ก็รันจนลงตัวแล้วทุกอย่าง นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พ่อก็จะขับรถไปรับไปส่งคุณแอนเหมือนเดิม และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ การที่คุณแอนเจอยายขายข้าวเกรียบในวันนั้น มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน ที่คุณแอนจะได้นั่งรถไฟไปเรียน เพราะว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาพ่อเขาก็ไปรับไปส่ง จนกระทั่งคุณแอนเรียนจบ โดยที่หลังจากนั้นคุณแอนก็ไม่เคยเดินทางแล้วก็โดยสารด้วยรถไฟอีกเลย จากเรื่องราวของคุณแอนครับคุณผู้ฟัง เท่าที่ผมอ่านแล้วก็มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่คุณแอนเห็น วิญญาณของผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีนั่นแหละ เขาอาจจะเป็นสัมภเวสีแถวนั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นดวงวิญญาณของคนที่เคยเสียชีวิตแถวนั้น แต่กลับกัน การที่คุณแอนปลอดภัยมาได้เนี่ย ผมคิดว่าคนที่ช่วยคุณแอนแน่นอนล่ะ น่าจะเป็นคุณยายขายข้าวเกรียบแน่นอน ยายแกอาจจะมาช่วยคุณแอนเหมือนที่ยายแกช่วยผู้โดยสารคนอื่นๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนที่ยายแกเสียใช่ไหมครับ ยายแกเสียเพราะว่ายายแกเกิดอุบัติเหตุ มันเหมือนกับว่าพอยายแกตายไป ยายแกก็กลับมาใช้รถไฟเหมือนเดิม เพราะว่าคุณแอนบอกครับว่าคุณแอนเคยคุยกับยาย ยายบอกว่ายายทำมาค้าขายเกี่ยวกับรถไฟมาตั้งแต่สมัยสาวๆ คือตั้งแต่ราชบุรีมีสถานีรถไฟตรงนั้นครับ ยายแกก็ขายหมูปิ้งบ้าง ขายโน่นบ้าง ขายนี่บ้าง คือขายมาตั้งแต่สาวๆนั่นแหละครับ ขายคนที่เดินทางโดยสารโดยรถไฟ จนกระทั่งยายแกแก่แล้วก็แบกของเยอะไม่ได้ ยายแกก็เลยมาขายข้าวเกรียบแทนเพราะว่ามันเบา เพียงแต่ว่าน่าเสียดายนะครับ อุตส่าห์ตั้งใจทำมาหากินแบบนี้ เงินที่ยายแกหามาทั้งชีวิต ยายแกคงจะใช้ไม่หมดหรอกมั้งครับคุณผู้ฟัง เพราะว่ายายแกดันมาเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตซะก่อน น่าสงสารจริงๆนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ของคุณแอน ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้นที่คุณแอนเจอ เป็นวิญญาณสัมภเวสีเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า หรือว่าคนที่มาช่วยคุณแอน คนคนนั้นเป็นวิญญาณของยายขายข้าวเกรียบจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน ถึงแม้จะช้าหน่อยในบางคลิปก็เถอะ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ